ไป ไปน้อยไปโรงยาง ไว้ออกและรุ่มรักวัน จะไปโรงรุ่มนู่น ฮันนายพูดแก้วตั้มเลยที่ไม่ยอมรับแต่เดี๋ยวจะตุกกับไม้เตา ตุกไอ้ไตแต่เดี๋ยวใจ ต้องลงโทษกันบ้างนั่นแหละ เห็นเรียกว่าไปรบกับแม่กาในลาด ใจนะไปรบแม่กาก็ทำงานทุจริตบอกรู้ไม่ทำงานไม่ถือของก็แล้วไปรบกันใจ จริงไหมเพื่อการจะตามจริง รบแม่กาใกล้ร้อยแม่กาใกล้ก้องในลาดบางคนใจก็ได้ ใจทำเก่งนี่แต่โอ้ทำไปตัวเองจะลาดงานเออยายอันกูทุบมึงกินเลยไปเข้าโรงพยาบาลแกทำร้อยใกล้ตัวต้ม แก้แล้วแก้ออกแล้วมานั่งใกล้ตัวต้ม เหล็กตวงตัวกวนตวงเต็มตัวหล่นเดียน พอไว้ตักอีใจตุ้มตรงนั้นเนี่ยทำมือสั้นนายใหญ่ค่ายโลกนี้หรอ ใครเพิ่งมาที่โรงพยาบาลมือสั้นนกลงที่เม็ดต้องเม็ด จากตัวหล่นตัวเลือกคลึงพอเล่เล่จงเล่เลือกคลึงตีวึม กูเจอยี่สิบบาทได้รู้กี่ตุ้งกูทุบตัวฝัน จอยเนี่ยทำยาลาดกับกูไม่ชอบ เบือด ไปทุบคนจอยเครียด แม่ข้าใกล้จมก็เหมือน ใกล้หลวงวังปานใกล้ในลาด ว่ายายหลวงวังนี่ว่านเปล่าไอ้ว่าเพื่อ
ว่าหรือว่าจิบได้แต่รู้ได้มาแต่หมั่งเพชรว่ามันเลยหรือว่ามาแต่ใจสดๆเลยวันเจี๊ยบวันเจี๊ยบวันเจี๊ยบ
มึงว่าเพื่อว่าไม่ป้อมเดียวหน่อยเปรี้ยวเนาะ
ไอ้วันแต่ได้ไม่รู้ว่าไก่เปรี้ยวๆวันๆกินเกลือได้วะ
จะลาด้วยจะลาได้เรื่องแม่ค้า จะลาจริงไอ้ว่าวันนั้นจริงแล้วจอยกูตบตบแต่แม่ค้าปล้ำจนแม่ค้าขอกู จอยกูยอมรับคนทุราชเราคนทุราชเราเสียเปรียบนั่นกูคนทุราชก็เล่นไม่เหมือนคนคนไม่เหมือน คนปัตตาลุงนั่นคือกูไปลาดไปเจอแนวล่ามนั่นกูดุนไปจูนแนวล่ามเป็นกูตั้งว่าแม่ค้ามาแต่แน่ มันรู้ว่าแม่ค้ามาแต่นอกแม่ค้าว่าเพื่อแม่ค้าว่าบ้านฉันอยู่คีรีรัตน์อ๋อว่ามากับข้อแม่ค้าว่ามาตัวบนพวกวันไปถึงเย็นแนวล่ามว่าแม่ค้าแนวล่ามนี่บอกตาดอปังบอกแต่แม่แนวดำต่างว่าเลยกูอับ กูไม่ใจปิดนั่นเออกูยอมรับไปนี่บอกเต่าดอยเยอะแต่กูเตี้ยกับกูจำคนรู้ลาดนั่นนะ เตี้ยเลยโอ้โอ้ลำบากไอ้นี่มึงนี่ได้เรื่องที่ไปรบก็เป็นอันอาจารย์รู้เร็วนักท่องเที่ยวก็มันรบไอ้เปียกนี่กลับอันโบอินเดียนุมาเตียวบ้านเรากันก่อนมาเตียวอาดินห้ามแต่ที่จนไอ้เปียกไปรู้แต่ไปรบกันเมื่อนี้ได้ต่อยแต่ผมไม่ห้ามมาเรียบร้อย จริง ไปรบกันใจไอ้เปียกกูตามเลย ก็มาท่องเที่ยว หยุดจอยให้รถพ้นก่อน โอ้ รถนั้นก็อยากดังรู้ว่าอัดวิดีโอวิ่งมา
อ๋อโดนก็หรอก
อ๋ออันเออ แกดูที่ตกสัตว์ก็แล้ว รถนุ่มไม่ลบมาใจให้ตาย ในเรื่องเปลือว่านายเปียกฮะ เรื่องเปลือนี่แกเตอร์ ไปรบโบอินเดียมาพอผมนั่งกินกุ้งปลาลองฮะ ไม่ปักต่ำเจียงปะนั้น นั่งกินกุ้งตึงพอผมปอกปลากุ้งตุ่มมันตุบมือผม มันมาปลากุ้งปอกทิ้งทำไมบ้านเราก็ไม่ทิ้งก็พาไปดีใจขึ้นทำเป็นเขาเก็บกุ้งส่งมาขายเมืองไทย เคยว่าโบอินเดียอันอ๋อ ทีนี้พอผมนั่งนั่งเกี่ยวมากว่ารังพอเกี่ยวมดน้ำผมตุ้ยตบปากผมดังปอก ตบปากเตอเออตบปากผมเลยมันว่ามากกว่ารังเกี่ยวเลยทิ้งทำไม การุนเปโบนี้เกี่ยวมากันโรมาแต่เมืองน้อย แลไอ้ดีอย่ามาหากูการุน